มีผู้เล่าอาการให้ฟัง ว่าผมได้เพ่ง พระพุทธรูปด้วยตาเนื้อ พอจิตเริ่มเป็นสมาธิแล้ว องค์พระพุทธรูปหายไป ไม่นานบางครั้งก็ มีอาการ วูบดับมืดสนิท โล่ง มีความรู้สึกก็ว่างเปล่า มันคืออะไรครับ จิตเป็นสมาธิแล้วก็องค์พระพุทธรูปหายไปนะ จิตเป็นสมาธิแล้วองค์พระพุทธรูปหายไป นะก็ไม่นานก็ บางครั้งก็ วูบ ดับ มืดสนิทและมีอาการโล่ง นี่อาการจากอาการที่เรียกว่าพอจิตเราเป็นสมาธิแล้วจิตเราเริ่ม ความจริงแล้วการเพ่งพระพุทธรูปภายนอกเนี่ยมันเป็นการเพ่งนอกตัว มันผิดหลักการของพุทธศาสนา ซึ่งศาสนาอื่นเขาก็ทำได้ลักษณะอย่างนี้เพ่งเป็นสมาธิภายนอก เมื่อมาสติอยู่กับพุทธรูปจนกระทั่ง จิตอยู่กับพุทธรูปจนกระทั่งเป็นสมาธิพอเป็นสมาธิมันก็จะเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ละเอียด ถ้าเราอธิบายในส่วนนอกส่วนในนะถ้าเป็นส่วนในน้อมพระพุทธรูปเข้ามาไว้ในตัว ดูพุทธรูปให้จำได้แล้วก็น้อม เอาจิตของเราจำมาไว้ แล้วก็จนกระทั่งเราก็พิจารณาจนกระทั่งจิต เกิดสมาธิ นะมันจะเปลี่ยนจากหยาบเป็นส่วนละเอียดเนี่ยมันจะต้องตกภวังค์ก่อน จิตจะต้องเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ยจะต้องตกภวังค์ การตกภวังค์เนี่ยมันจะปล่อยวางการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย เข้าไปสู่ส่วนของใจเนี่ย จะปิดทุกทวารแล้วก็ จิตจะดับจากหยาบไปสู่ละเอียดตรงเนี้ยก็เรียกว่าจิตตกภวังค์ ถ้าเป็นส่วนนอกก็คือว่าจิตกำลังจะเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ส่วนละเอียด นะรูปของพระพุทธรูปที่จำเอาไว้ นะมันก็จะหายไป นะการรับรู้มันจะหายไปตรงนั้น นะมันก็จะมีอาการที่เรียกวูบ ดับมืดสนิทแล้วก็มีความสติทันมันก็จะ รับรู้ถึงอาการ โล่ง นะว่างอย่างที่ว่าที่เล่าอาการให้ฟัง คือจะเปลี่ยนจากหยาบไปสู่ละเอียดไง นะส่วนต่อเนี้ยมันจะมีอาการวูบ แล้วก็ดับ นะแล้วจะก็มีอาการเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่เราควรจะน้อมเข้ามาสู่ส่วนของภายใน ส่วนของพุทธศาสนานะ ซึ่งมีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งให้มันอยู่ในตนนะวะ อย่าออกนอกตนเพราะถ้าอยู่นอกตนแล้วมันหลงง่าย มันจะเกิดอาการหลงบางทีหลงนิมิตหลงไอ้โน่นหลงไอ้นี่ไป เดี๋ยวจะเกิดการวิปลาสเกิดขึ้นมาได้ มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่ง และมีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่งให้เห็นในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพอเราไปถึงที่สุดเราน้อมไปถึงที่สุดแล้วให้เรามีสติสัมปชัญญะสองตัวเพื่อจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ไม่ให้ติดเพราะมันเป็นอาการข้างเคียงข้างทางระหว่างที่เราเจริญนี่เป็นอารมณ์ของสมถะโดยเฉพาะนะ ถ้าเป็นอารมณ์วิปัสสนาแล้วจะต้องผ่านจุดนี้ไปแบบง่ายๆ ไม่ได้ไปสนใจกับมันไม่ได้ไปติดกับมัน แต่ว่าถามว่าอาการพวกนี้ผ่านไหมมันจะต้องผ่านแต่เรามีสติตรงสัมปชัญญะไง ถ้าเรามีสติตรงอยู่กับนิมิตปุ๊บนิมิตมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันก็เป็นอาการอย่างที่เล่ามาให้ฟังนั่นแหละ ถ้าเรามีสติตรงสัมปชัญญะปุ๊บเราถึงจะดับไปเราก็เอาสติแล้วเกาะสัมปชัญญะเดี๋ยวมันจะเข้า ดับหยาบไปสู่ละเอียดเข้าไปตามลำดับชั้น ดับหยาบก็ไปสู่ละเอียดแล้วก็ตื่นด้วยนะ ไม่ใช่ตื่นเนี่ยตื่นทั้งภายนอกภายในเนี่ย ภายนอกสงบภายในเนี่ยหมายถึงว่าตื่น แต่ถ้าสมมติว่า เราสู่ความละเอียดภายในเราทำเป็นท่านอน บางทีแล้วเราจะเห็นร่างกายของเราหลับไปเลย แต่ถ้าภายในเราตื่นอันนี้สมาธิมันอ่อนหน่อย ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า อาการที่วูบ พระพุทธรูปหายไปแล้วก็ วูบดับเนี่ยเป็นอาการจะดับจากหยาบไปสู่ละเอียดมันจะต้องทิ้ง การรับรู้ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เข้าไปสู่ส่วนจากใจหยาบก็ไปสู่ใจละเอียดก็ไปตามลำดับชั้น